คมมากกว่า
คมๆแบบล็อกๆไปเลย
ใช่
เนี่ยพี่มองตามผมดิผมเขินอ่ะ
เพราะว่าเปิ้ลเป็นคนที่ตากแดดบ่อยมากลุยทุกสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าตามหาคนทำสวยฟรีที่งานฤดูหนาวลพบุรี เราอยู่กับสองสาวเพื่อนซีนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเพลงค่ะ
ชื่อฟ้าค่ะ
วันนี้พี่มีคำถามให้จาก ALYN CLINIC ถ้าให้คะแนนหน้าตาเพื่อนเนี่ยจะให้เท่าไหร่
ให้สิบเลยค่ะ
แล้วเราอ่ะ
เอาสิบไปเลยเหมือนกัน
เออเขาเรียกว่าสวยคู่แล้วถ้า ALYN CLINIC เนี่ยเสกความสวยให้น้องได้หนึ่งอย่างเราอยากทำอะไร
อยากฉีดแฟตค่ะ
อยากทำปาก
พี่ขออีกหนึ่งคำถามคำไหนที่เรารู้สึกว่าได้ยินแล้วหนาว
ถ้าทำจมูกแล้วจะสวยเลย
น่าจะไปถามว่าอยู่กับใครเนี่ยค่ะน่ากลัว
เดี๋ยววันนี้พี่ให้ voucher แจกน้องๆนะครับทำความสวยกับ ALYN CLINIC นะครับขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับ
ครีมค่ะ
ไม่ค่ะ
เป็นเพื่อนซีกันเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าให้คะแนนหน้าตาเพื่อนเราจะให้กี่คะแนนเต็มสิบ
ให้เจ็ดแล้วกันค่ะ
ให้หนึ่งค่ะ
เฮ้ยอันนี้โกรธกันปะเนี่ย
แพ้เสียงในหัว
ถ้าพี่เนี่ยเสกให้หนึ่งอย่างในการทำสวยหนูอยากทำอะไรบนใบหน้า
จมูกก็ได้ค่ะ
อ่ะ
ทำจมูกเหมือนกันค่ะ
ประโยคไหนที่ได้ยินแล้วรู้สึกว่าหนาว
ตอนพ่อโทรมาค่ะ
รับเลยปะ
ต้องรับค่ะ
เหมือนกันค่ะ
พ่อโทรมาต้องรับ แต่พี่ให้วีลายกกระชับหน้าเก็บกรอบหน้าฟรีที่ ALYN CLINIC นะครับขอบคุณนะครับ เราอยู่กับ secret หนึ่งคนนะครับ
สวัสดีค่ะเปิ้ลค่ะเที่ยวเมืองหลิงเช็คอินลพบุรีจ้ะ
สวัสดีนะครับพี่เปิ้ลวันนี้ผมมีคำถามมาให้จาก ALYN CLINIC นะครับผม ให้พี่เปิ้ล สัมภาษณ์อยู่
สัมภาษณ์อยู่
พี่เปิ้ลอยากเสกอะไรให้กับร่างกายของตัวเอง
ขอเรื่องผิวพรรณละกันเพราะว่าเปิ้ลเป็นคนที่ตากแดดบ่อยมากลุยทุกสถานการณ์อยากให้แบบผิวพรรณเปล่งปลั่งอาจจะไม่ได้ขาวโบ๊ะบ้าเหมือนดารงดาราเออประมาณนี้
ครับ ให้มันแบบว่ามีออร่าเออแบบผิวดาราฝากติดตามช่องพี่เปิ้ลหน่อยนะครับ
ฝากติดตามนะคะเพจเที่ยวเมืองลิงเช็คอินลพบุรีฝาก ALYN CLINIC ด้วยนะคะคลินิกดีๆของคนลพบุรีจ้ะ
เออ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จะไม่อยากสัมภาษณ์ร้านนี้เลยอ่ะดูหมองไปเลยอ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อตะวันค่ะ
ชื่อแป้งค่ะ ชื่อเตยค่ะ
โมเมค่ะล้อเล่นมีคำถามมาให้นะครับให้คะแนนหน้าตาตัวเองหน่อยเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
ให้สักสิบเอ็ดค่ะ เพราะว่าสวยเกิน
สิบก็ได้ค่ะ ร้อยไปเลยค่ะ
เป็นไงสวยเกินบ้าสวยเกินเพื่อนบ้า ALYN CLINIC เสกหน้าให้หนึ่งอย่างอยากทำอะไรครับ
ลิปกรอบหน้าค่ะ
ฉีดฟิลเลอร์ปากค่ะ จมูกเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ให้ gift voucher ไปเสริมความงามกับ ALYN CLINIC ฟรีเลยนะครับอ้าวฝากร้านหน่อย
ข้าวโพดร้านไล่ในกล้องนะคะ ที่งานฤดูหนาว เมนูข้าวโพดหลากหลายมากมายค่ะฝากลูกค้าลพบุรีด้วยนะคะ แวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เจอ secret อีกหนึ่งคนแล้วนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อบอสครับ จากช่องบอสในแฟมิลี่ครับ
ผมมาจาก ALYN CLINIC ครับเสกให้หนึ่งข้อพี่อยากทำอะไรบนใบหน้า
อยากทำตาครับ
ทำไมอ่ะแบบว่าติติไม่ชอบหรอ
รู้สึกว่ามันเรามาแนวนี้แล้วครับอยากคมมากกว่า
เออ คมๆแบบล็อกๆไปเลย
ใช่
เนี่ยพี่มองตามผมดิผมเขินอ่ะ ให้คะแนนหน้าตาตัวเองเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
ให้เจ็ดพอครับ
ถ่อมตัวถ่อมตัว
ไม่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 ครับ รู้สึกว่าแบบมัน
มันได้อีก
เราใช่ใช่ใช่
ฝากร้านได้เลยครับ
ร้านแซลมอนเต็มเตาครับ อันนี้จริง ๆ อยู่ตลาดเซฟวันโกครับแต่อันนี้มาออกบูธที่งานครับ
อ๋อครับ โอเค
ใช่แล้วอันนี้ก็มาช่วยพี่รีวิวร้านครับ ฝากด้วยครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ เจอหนุ่มหล่ออีกหนึ่งคน สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโบ๊ทครับ
พี่มีคำถามมาให้นะครับ จาก ALYN CLINIC เสกหน้าให้หนึ่งอย่าง เราอยากทำอะไรบนใบหน้า
หน้าขาวกระจ่างใสครับ
อ่าดูแลในเรื่องของผิวพรรณให้มันดูสดใสขึ้น
ครับผม ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าเราได้ยินคำนี้หนาวแน่นอน
น้ำแข็ง
ก็จริงไม่เถียง ขอเด็ดๆเลยนะ ถ้าเราได้ยินคำนี้จากแฟนหนาวแน่นอน
คนนี้ใคร
และเราตอบว่า
ลูกค้า
เออ เรามี voucher มาแจกน้องด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
น้ำร้านนี้คือดีมาก แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าร้านนี้ดีกว่า สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อโอครับ
ชื่อแนนค่ะ
ได้สองคนนี้เป็นอะ
เป็นแฟนกันครับ
จบปะผมมีคำถามมาให้ ถ้า ALYN CLINIC เสกหน้าให้คุณพี่ได้ อยากเสกอะไรให้กับตัวเองบนใบหน้า
จมูก open ครับ
เออเป็นซี่โครงแฟนล้อเล่นใช่
ครับ
ให้คะแนนหน้าคนข้าง
ตอบดีๆนะคุณพี่ตอบดีๆนะ
เต็มสิบ
เขาแต่งประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ต้องให้เต็มสิบเลยครับ
เฮ้ยถ้าให้คะแนนแฟนตัวเองเนี่ยคุณพี่ให้เท่าไหร่ครับ
ให้แปดแล้วกัน
เฮ้ย
ทำไมอะหายไปไหนสองคะ
วันนี้เป็นหมันไส้หมันไส้
นี่ไม่ตีกันนะ อันนี้แบบหยอกๆเสียงในหัว
ร้านโอนะชาผลไม้นะครับ มีผลไม้รวมแล้วก็ผลไม้แยกต่างๆเลยครับ รสชาติจะเป็นไปตามผลไม้ต่างๆ สดชื่นอร่อยทุกอย่างเลยครับ เจอกันได้ที่งานฤดูหนาวครับ